คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเหรียญ ZIL นะครับ ไลฟ์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนั้นผมพูดเหมารวมทุกเหรียญเลยนะ แม้กระทั่งบิตคอยน์เนาะว่าเออขาลงเหมือนมันแหว่งไปขาหนึ่งนะ เออให้ระวังไว้สำหรับทุกเหรียญเนาะ บางเหรียญขาครบแล้ว บางเหรียญยังแหว่งแหว่งนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูสถานการณ์ของ ZIL เนี่ย ZIL ก็ยังโอเคอยู่นะ ยังรับอยู่นะ แต่ยังไม่ปลอดภัยนะครับ ผมยังไม่ยืนยันว่าจบ A จริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ rebound ของมันอะยังน้อยมากๆเลยนะ การที่จะ confirm ว่าจบ A อะยังต่ำนะ ต้อง rebound ขึ้นมาอย่างน้อยต้องเกินแบบสักเนี่ย สี่จุดแปด ขึ้นมานะ ถึงจะ confirm ว่าเป็นการ rebound ขึ้น B นะ ปรากฏว่าตอนนี้มัน rebound ขึ้นมาน้อยมากๆเลยนะ เออ ให้ระวังนะว่า ZIL เนี่ยขาลง A เนี่ยลงมาหมดเนี่ยยังอาจจะยังไม่จบนะครับ ซึ่งถ้ามันแหว่งไปขาหนึ่งจริงแล้วมันต้องลงอ่ะ มันก็จะลงมาแถวแถว สามจุดห้าเก้า นะครับ แถวๆนี้เนาะ เออ ต้องลงมาโซนนี้นะครับ แต่ถ้านี่คือการจบ A แล้วจริงอ่ะ ยังต่ำเราต้องได้เห็นนะครับ ห้าบาทสามสิบสี่ สตางค์เนาะ มันต้อง rebound ขึ้นไปเป็น B เนาะ เออ ให้ดูสถานการณ์นะครับ ส่วน C C เนี่ยจะลึกมากเลยนะ ผมยังไม่เปลี่ยนแนวรับตรงนี้นะครับ ที่ สองจุดสี่เก้า ถึง สามจุดห้าเก้า บาทนะครับ เออ ยังเป็นใช้กรอบเดิมได้นะครับ สำหรับขา C นะ อืม ต้องมองไปยาวๆครับ เพราะว่าผมพูดไว้ตอนไลฟ์เนาะว่าการขึ้นจริงๆของทุกๆเหรียญเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนนะครับ เออ ดังนั้นก็รอกันไปยาวๆนะครับ เหรียญต่อมาครับ เหรียญยาย อ่ะ เหรียญยายเป็นหนึ่งในเหรียญที่ลงมาทำขาสุดท้ายในของ A แล้วนะครับ เออ ตามที่ผมได้วิเคราะห์เนาะ ในการพูดรวมๆว่า เออ เหมือนแหว่งไปขาหนึ่งระวังมันลงอีกขานะครับ ก็ตามนั้นน่ะ เหรียญยายทุบลงมานะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เช็ครหัสภายในนะ ไม่รู้ลงเสร็จหรือยัง แต่ถ้านี่เป็นขาสุดท้ายนะ เออ แท่งของวันนี้เนาะ ถ้านี่เป็นขาสุดท้ายที่ยายมันลงมา เดี๋ยวมันต้องถีบขึ้นมาเป็น B ให้เราเห็นกันแล้วแหละนะ เออ ที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง บาทนะครับ เออ ต้องขึ้นมาให้ได้เนาะ การที่จะ confirm ว่ามันจะเป็นขาขึ้น B เนาะ สำหรับเหรียญยายเนี่ย ก็ต้องมองไว้แถวแถว หนึ่งจุดหนึ่ง บาทเนาะ เออ ต้อง rebound ขึ้นมาให้ทะลุนะครับ เออ ถึงจะเป็น confirm ขึ้น B นะ หลังจาก B ก็ลง C ต่อเนาะ ก็จะลงมาแถว แปดจุดเก้า ถึง หนึ่ง บาทนะครับ โซนนี้เนาะ ผมก็สำหรับเหรียญยายนะ ผมก็ยัง ใช้กรอบเดิมเช่นเดียวกันเนาะว่าไม่ว่าจะหลุม A หรือหลุม C เนี่ยถ้ามันเข้ากรอบศักดิ์สิทธิ์กรอบนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มองว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับมันสามารถเก็บได้เรื่อยๆยาวๆเลยนะซึ่งถ้าการขึ้นครั้งใหญ่เนี่ยเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนจริงเนี่ย แสดงว่าเรามีเวลาให้เก็บของเนี่ยในเหรียญยายเนี่ยนานมากๆเลยนะเออ อันนี้เป็นหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจนะในกรอบศักดิ์สิทธิ์กรอบนี้นะเหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญที่ผมติดค้างไว้ตอนไลฟ์เนาะตอนนั้นไลฟ์นานไปหน่อยเจ็บคอครับก็เลยไม่ได้วิเคราะห์นะนั่นก็คือ Zipmex Token นั่นเองนะครับเดิมเนี่ยที่ผมวิเคราะห์ไว้ว่า Zipmex มันทำหนึ่ง สองตรงนี้แล้วนะครับมันต้องรอสามอย่างเดียวเนาะเออตอนเนี้ยสองภายในมันทำ A B C เสร็จแล้วนะตอนเนี้ยกำลังจะขึ้นสามนะครับภายในสามนี้ก็มีหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับลงสี่ สี่ผมไม่แน่ใจว่าลงเสร็จหรือยังนะแต่ ถ้าเราดูรหัสภายใน เราเห็น A แล้วเราเห็น B แล้วนะต้องลุ้น C นะครับเออในส่วนของ C ผมเล็งกรอบศักดิ์สิทธิ์กรอบเขียวไว้นะเออกลับไป time frame day กันปึ้ง อ่ะเราอาจจะได้เห็น Zipmex นะครับกลับมาที่หนึ่งร้อยบาทอีกครั้งนะครับเพื่อเป็นการจบ C นะเออจบ C แล้วก็ขึ้นห้าต่อนะเพื่อจบสามของเส้นสีเหลืองเนาะผมก็กะเอาไว้นะครับโซนโซนที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับมันต้องแตะแถวนี้ก่อนเนาะก็จะจบสามนะครับเออแต่ถ้า ขา C ตรงนี้เนี่ยถ้ามันลงมากรอบสีเขียวเนี่ยให้ระวังว่าจะทำห้า fail นะครับห้า fail เนี่ยขึ้นไปสักเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยสิบอะไรงี้อาจจะหมดแรงแล้วก็ได้นะผมก็มีกรอบสีเหลืองเป็นกรอบเฝ้าระวังอยู่นะครับเออตรงนี้ให้ดูไว้สองกรอบนะครับในในส่วนของเป้าที่มันจะขึ้นไปเนาะส่วนกรอบแนวรับครับก็อยู่กรอบเขียวนี้กรอบเดียวเลยนะก็ส่วนตัวผมมองว่าการที่ list เข้า Gate ไอ โอ เป็นเรื่อง ที่ดีนะครับที่เราจะได้ volume เพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า Zipmex เนี่ย volume เบาบางเหลือเกินนะเออถือว่าการเข้า Gate ไอ โอ เนี่ยก็จะทำให้มีการผลักดันของ volume ใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี นิดนึงนะเออถ้าใครได้ฟังตามวิเคราะห์ของผมเนาะอาจจะได้เข้าตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาแล้วนะครับถูกไหมเออสำหรับสายเก็งกำไรนะอาจจะได้เข้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาแล้วนะครับเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี confirm ขาขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนแล้วนะเออปลายเดือนมีนาเนาะ ก็นั่นแหละครับมันก็ทรงสวยอยู่นะมีหลุดกรอบมาบ้างนะเพื่อจบ C เนาะแต่ก็สวยอยู่ครับ อ่ะจะสังเกตได้ว่าในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกำลังขึ้นไปสู่โซน Overbought นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นแค่นี้มันน้อยไปนะเออยังไงก็ต้องขึ้นอีกนะทีนี้เนี่ยก่อนจะขึ้นมันต้องลงนะตามที่ผมบอกว่ามันเหลือขา C ให้ลงเนาะเป็นการกด อาร์ เอส ไอ นิดหน่อยเนาะเพื่อจะเหลือช่องว่างให้ขึ้นห้าของเวฟสามนี้นะครับเออมันต้องแบบ ลงมานิดนึงให้ อาร์ เอส ไอ มันกดมาเนาะ มันจะได้ขึ้นได้นะ เพราะว่าถ้ามันจะขึ้นต่อเนื่องเลยอ่ะ โอ้ผมว่ากรอบเหลืองก็น่าจะจบแล้วเนาะ ยังไงก็ต้องลงเขียวก่อนเนาะ ถ้าลงเขียวได้อย่างน้อยมีลุ้นกรอบแดงนะครับ เออ แต่ก็ให้ระวังว่าอาจจะจบเหลืองได้นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ZIL ยาย แล้วก็ Zipmex Token นะครับ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ